กระบะหัวร้อนขับพุ่งชนมอเตอร์ไซค์อย่างแรงหลังจากมีเรื่องกันมาก่อน
เป็นอะไรกันเนี่ย
คุณหลังซึ่งเป็นคนโพสต์เล่าเหตุการณ์เนี่ยระบุนะคะว่าเหตุเกิดตอนเย็นค่ะ10 มิถุนาตอนประมาณสักเกือบทุ่มแล้วกำลังขับรถส่งของอยู่เห็นว่ารถยนต์กับมอเตอร์ไซค์เนี่ยเหมือนกับกระทบกระทั่งกันครั้งแรกคือบริเวณแยกซอยปรีดีพนมยงค์37ค่ะแล้วคนขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยเหมือนกับพยายามจะขี่หนีเพราะว่าไม่อยากจะมีเรื่องแต่ฝั่งของรถยนต์เหมือนอารมณ์ยังค้างอยู่ก็เลยเร่งเครื่องขับตามมอเตอร์ไซค์เข้าไปในซอยที่เกิดเหตุ
และ
ลงมาเถียงกันอยู่พักนึงแล้วเป็นจังหวะที่เหมือนกับคนขับฝ่ายรถยนต์นะคะคุมสติไม่ได้เร่งเครื่องชนทั้งรถมอเตอร์ไซค์ทั้งคนขี่มอเตอร์ไซค์อัดเข้าไปติดกับกำแพงจนกระทั่งมันทะลุไปอีกฝั่งหนึ่งเลยนะคะ ลูกสาวของคนขับรถยนต์อย่างที่บอกอะค่ะ
ภาพเห็นแล้วมันหดหู่นะ
น้องวิ่งลงมาพนมมือแล้วก็ร้องไห้วิ่งมาหาพลเมืองดีอะค่ะ
มาทะเลาะกันนั่นแหละ แล้ว อีกสักพักหนึ่งเขาก็ มีพี่ผู้ชายขับมอเตอร์ไซค์ไปอยู่ตรงข้างทางนะแล้วก็ด่าทอกันไปด่าทอกันมาอีกเนี่ย คนขับรถยนต์เนาะก็โมโหจัดตอนนั้นก็เห็นขับรถยนต์พุ่งใส่คนพี่ผู้ชายนั้นติดกำแพงกำแพงพังรู้สึกว่าน่าจะขาหักนะครับผมหลังจากชนเสร็จแล้วสงสารเด็กมากครับผมวิ่งเข้ามาหาผมนะครับผมก็เราก็ทำอะไรไม่ถูกเหมือนกัน
แล้วดูผู้บาดเจ็บเช่นนั้นนะ
อัด
ทะลุเข้าไปแบบนั้น
ใช่ค่ะติดอยู่ตรงนั้นเลยขณะที่เนี่ยค่ะ
ภรรยาห้าม
ก็ต้องห้าม
ภรรยาห้าม
ลูกวิ่งร้องมาอีกทางหนึ่งนะคะ
นี่ พ่อพอแล้วลูกเห็นไหม โอ้
เก่งมากใช่ไหม โอเคพ่อพอแล้ว ไม่ต้องมาถ่าย มึงด่ากูว่าอะไรมึงด่ากูว่าอะไรปอดใช่ไหม